ของ ที่คนที่เราชอบ เพื่ออะไร เพื่อทุกคนนะคะ
เพื่อทุกคนเนาะ
มีความเปรี้ยวนิดนึง
โอ้โหโชว์
ไม่ใช่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องจะมาตามกระแสในเมืองไทยนะคะ จะเรียกว่าตามกระแสในเมืองไทยก็ไม่ใช่ ตามกระแสนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้เรามารอเพื่อนสาวนะคะ รอเพื่อนสาวเหมือนแบบเป็นคนที่แบบขาดความอบอุ่นอะไม่มีเพื่อนคือแบบไปไม่ได้ <laughs> แต่บางครั้งเราก็ต้องเข้าใจอะเพื่อนเรามีผัวแล้ว เราจะมารอเขาแบบนี้พูดได้ <laughs> ตอนนี้ก็คือมารอน้องติ๊บนะคะ ซึ่งน้องติ๊บอะมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ นั่นก็คือกัดผ้านั่นเอง ไปกันนะคะ อันที่เราบอกว่าตามกระแสนี่คืออะไรกัน เราลงทุนจากบ้านมาถึงที่นี่ก็คือไกลอยู่นะ มันอีกเส้นทางหนึ่งเลยอะ อีกเส้นทางหนึ่งเลยอะไกลอยู่ แต่เราก็ลงทุนอะอันนี้มันคือแบบ น่าจะสำคัญจริงๆนั่นแหละที่เราลงทุนมา
ไปอยู่ตรงนี้
บรรยากาศฝนจะตกค่ะ มันน่าแบบ
มืด
ชนแก้ว <laughs> ชนแก้วน้ำโค้กอ่ะ เราไม่มีน้ำโค้กสวัสดีน้องติ๊บ สวัสดีค่ะ สบายดีบอ สบายดี
สบาย
คือน้องติ๊บไม่ได้แต่งหน้ามานะคะ ก็เลยไม่ได้จ้องนานเนาะ เราแบบให้ความเป็นส่วนตัวเขาหน่อย <laughs> มันต้องสวยไงใช่ไหม เหมือนเราไง เราต้องแต่งตัวแบบ สวยๆออกมาอีกแล้ว
เลิศอยู่คนเดียว
ฮะสวยแล้วเหรออันนี้เขาเรียกว่าสวยแล้วเหรอเธอ
หันกล้องหันกล้อง
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ว้าว โอ้โห อะไรมาก่อน อะไรมาก่อน ลาบไงเธอ ลาบดิบ เราได้ลาบแล้ว นี่คือลาบดิบนะคะ นี่หน้าตา หอมอ่ะ แดงๆดูสิ ที่เรามาวันนี้นะคะ ตามกระแสไม่ใช่เมนูนี้นะคะ แต่มันเป็นเมนูที่ แบบ เราต้องตามอ่ะ <laughs> เป็นแบบ ตอนนี้เนาะทีมพิธานะคะ ชอบกินมากๆ นั่นก็คือซอยจุนะคะ ซอยจุอีสานเนาะ ซึ่ง เราเห็นแล้วแบบน้ำลายไหล <laughs> ก็ต้องตามแล้วนะคะ เราไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าเชียงตุงอ่ะ มีร้านแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพิ่งมารู้ ก็มาเลยนะคะทุกคนดูบรรยากาศ สิอันนี้คือเรานั่งที่ซุ้ม ฝั่งนู้นมีอีกซุ้มหนึ่งแต่ร้านเขาอาจจะเป็นร้านแบบทำกับข้าวขายแบบเช่น ไม่แบบไม่ใช่หนองปลา เขาก็ทำกับข้าวขายแบบนี้ข้าวกับข้าวสุกอะไรแบบนี้ขายเองเนาะก็เลย จะได้บรรยากาศแบบบ้านๆแบบนี้นะคะอุ้ยมาแล้วมาแล้วซอยจุ๊ของเรามาแล้ว โอ้ยยังไม่ใช่ลาบ อันนี้ลาบสุก โอเค นี่ลาบสุกนะคะ โอ้ยสุกอ๋อซอยจุ๊นานนิดนึงนานกว่าเพื่อน <laughs> ซึ่ง ขึ้นชื่อที่อีสานเนาะซอยจุ๊เนี่ย แต่มาดูมาลองชิมที่นี่ดูว่าจะอร่อยขนาดไหนจะถูกปากน้องฟองไหม <laughs> จะกินได้ไหมนะคะน้องก็เคยทำครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นคือแบบอร่อยนะ คือชมตัวเองหรือเปล่าเนี่ย รอก่อนรอซอยจุ๊ก่อนอุตส่าห์จะชิมลองซอยจุ๊ก่อน
อืมลาบสุก
เหมาะสำหรับคนที่แบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกัน <laughs> ชนแก้ว <laughs> เนาะ คือบรรยากาศดูสิฝนก็เหมือนจะตกแล้วก็อีกอย่างก็หนาวด้วยนะคะ
บอกแล้วจะเป็นแบบครั้งที่แล้ว
ดูมีผักอันนี้ด้วยอ่ะ
อะไร
อันนี้เขาเรียกว่า ผักหมงหยอดหมงปะเนี่ย ไม่ คือเราจะกินเลยเพราะตอนแรกอ่ะ จะสั่งข้าวเหนียวถ้ามีข้าวเหนียวอยากกินสุดท้ายไม่มีค่ะก็เลยไม่อะไรนะคะกินเนื้อเล่นๆ <laughs> ฮัลโหลดูสิ ฉ่ำๆเนื้อฉ่ำๆ
ต้นนะก็เหมือนไทยแค่เหมือนไทยเป็นต้น
<laughs> อันนี้มันมีความเปรี้ยวนิดหน่อย มีความเปรี้ยวนิดนึง
โอ้โหโชว์
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้มีความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ มีความฝาดเล็กน้อยนะคะแล้วพอกินกับอันนี้คือแบบ
เข้ากัน
เข้ากันมากอ่ะ มันเข้ากันจริงๆลองถั่วดูสิ โอ้โห ดูสิ
อ่ะนะคะ
อร่อยนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยกล้ากินนะที่บ้านอ่ะ อร่อย เพื่อพี่ๆน้องๆต้องชิม <laughs> ถูกปากค่ะแล้วก็มีลาบอันนี้ด้วย ลาบสุกด้วย อันนี้น้องเหมยบอกว่าเนื้อไก่นะคะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ลาบสุก เหมือนเนื้อไก่จริงด้วยเนาะ
เหมือนแบบเหมือนว่า
อืม อร่อยนะสูอร่อยมากเลย ลองต้มขมนะ เนื้อตัว
ผมทำเป็นกลาง
ขมน้อยๆไม่ขมมากนะต้มขมนะ แต่อร่อยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบขม มาก ไอ้น้องหวงชอบรสชาตินี้แหละ ตอนนี้เรารอซอยจุ ยังไม่ได้เลยนะคะ เอาไว้สุดท้าย
ทนไม่ไหวกินเลย
เอาไว้สุดท้ายเมนูเด็ด มากินด้วยกันค่ะ ดูค่ะ อร่อยเต็มปากเต็มคำ โอ้โหดู
เดี๋ยวให้ลองมาสัมผัสดู
สัมผัสดู
ดม
สัมผัสไม่ใช่สัมผัส ซอยจุเมนูที่เรารอคอยแล้วก็เราลงทุนมาถึงตรงนี้นะคะ
เพื่อซอยจุ
เพื่อซอยจุ
มันก็ทำให้หมดแล้ว
ของ ที่คนที่เราชอบ
เออต้องเปลี่ยนชื่อว่าส้มแล้วแหละ
พูดไม่เกรงใจ พูดไม่เกรงใจแบบ คนอื่นเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละ
ส้มส้ม
น้องส้ม
ไหนลองยกตัวอย่างสิ
ฮอตฮอตมากเลยอะ ฮอตมากเลยเนาะสำหรับแบบสาวๆเนาะคือแบบสาวๆนี่ พ่อรักส้ม ส้มก็รักพ่อ <laughs> คือแบบ
ยกตัวอย่างให้แล้ว
เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอะไรมากหรอกทุกคนพอแบบเห็นแบบใน TikTok อะบ่อยมากจนแบบดูแล้ว หลงรัก <laughs> หลงรัก จะร้องเพลงอะไรเดียหลงรัก แอบแบบมีเสน่ห์อยู่นะเธอแบบเนี้ย
แค่อย่างเดียว
จริงๆเธอไม่ชอบเหรอ
เราไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่เธอจะชิมดูใช่ไหม
เราจะซิมจริงๆเราก็กิน อันนี้ได้อยู่ ลาบคั่ว
คิดว่าชอบไส้กรอกอย่างเดียวไม่ใช่เนาะ
เออจริงๆก็ใช่อ่ะ
<laughs> อ๋ออันนี้สุก
สุก อร่อย อันนี้มันไม่มีรสชาติวัวไงก็เลยอร่อย
ก็มีอยู่แหละแต่ว่าเขาก็ใส่เครื่องปรุงมันเยอะไงมันก็เลยหอมแบบดับกลิ่นเนื้อบัวเลยอ่ะ
อร่อย
เธอลองกินอันนี้ดูสิเนี่ยเปรี้ยวๆฝาดๆนิดหน่อยอ่ะมันเข้ากันมากเลย
อ่ะ
จะลองชิมอันนี้ไหม
เออ
คือเขาต่อยมั้ย
ลองแล้วกัน
อันนี้ กลิ่นมันเหมือนอันซอยจุ๊กเลยซอยจุ๊กกลิ่นแรงหรืออีน้อยมันนั่น มันไม่รู้หรอกแบบนั้นน่ะ มันต้องกล้วยอ่ะ
อ่า
ดูดิกล้วยกล้วยกล้วยให้ดูหน่อย
อันนี้เพื่อ
เพื่ออะไร
ทุกคนนะคะ
เพื่อทุกคนเนอะโอเค เพื่อพ่อ
สู้น้องพ่อนะคะ
เพื่อพ่อ อุ้ยน้องเบยเธอก็เอาด้วยเหรอ
TikTok มันแรงกันหนึ่งสองสาม อืม มันเขื่อนๆนะ ผักอันนี้หรือเปล่า
ค่ะผัดเปรี้ยวนิดนึง
อืม
หวานไหม
อืมอร่อยอยู่
เนื้อมันอ่ะ หวาน
มันเต้ยๆเลย
เตยมันก็เป็นเนื้อดิบไงเขาพอเขาสับมันจะนิ่มๆแบบ ละลายในปากแบบเนี้ยโอเค
สุกตามแล้วกัน
อันนี้เนาะเคยกินเหรอ ต้มขมเคยกิน
เคยกินแต่ว่า มันขมก็เลยหลีกเลย
นี่อัน นี้ไม่ขม บอกเลย สดเลยสดสดสดเร็วๆ โอเค
อืม เชื่อต้มยำกุ้ง
อ๋อเธอ ซอยจุ๊บของเรานะคะ ซึ่ง จริงๆอ่ะเขาเสิร์ฟแบบนี้แต่ เราแบบไม่กินดิบไง ไม่ค่อยอยากกินดิบเท่าไหร่นะคะ ก็เลย นี่ให้ลวกมาเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็คือ ตับตับตับเดี๋ยวพี่จะพามากินตับ ลองชิมดูนะคะ นี่นะคะน้ำจิ้มของมันนะคะ เราจะ จุ่มเข้าไป โอ้โหทำหน้าแบบนั้นฉัน ไม่กล้ากินละทำหน้าขนาดนั้นเอง เขาบอกว่าห้ามดม <laughs> ถ้าสมมติว่าเราดมก่อนเนี่ย เราจะเบื่อไงเขากินอ่ะ เอาละ เนื้อมันอร่อยนะ ไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าเป็นตับอ่ะ ซึ่ง ถ้าเราแบบลวกหรือว่าต้มอะไรแบบนี้มันจะกลิ่นมันจะแรงกว่าแต่อันนี้คือ มันคือ กรึบกรึบกรึบอะแล้วก็อันนี้คือแบบขมมาก ขมมาก ขมแล้วก็เผ็ด นำก็คือขมนั่นเอง อร่อยนะอร่อยมาก แต่ น้องพงก็ทำเป็นอยู่นะ กินได้อยู่ <laughs> เคยทำอ่ะอร่อยนะน้องเหมยลองชิมดูนะอันนี้ มันจะต่างกันเพราะว่าตอนเราทำมันไม่ค่อยขม เพราะเราไม่ชอบขมเนาะ แต่อันนี้ก็คือ อร่อยอีกแบบหนึ่ง ลวก ถ้าลวกแบบนี้มันจะ พอกินแล้วมันรู้สึกว่าเป็นตับแบบเนี้ยแต่อันนี้มันไม่รู้สึกว่าเป็นตับ
กินได้ แล้วก็ไม่มีกลิ่นใช่ไหม
มีอยู่มันมีเล็กน้อยแต่มันไม่แบบ เราไม่ค่อยได้กินมั้งก็เลยจำว่า อร่อยค่ะ แนะนำใครมาเชียงตุงมาลองชิมได้นะ ร้านก็คืออยู่ที่หน้าวัด บ้านทรายนะคะ เลยเนาะ ก็คือแบบ ธรรมชาติแล้วก็ มากินแบบนี้ดื่มกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามกระแสสำเร็จ แล้วก็ร้านที่เชียงตุงก็มีด้วย ร้านซอยจุ บางคนอาจจะไม่รู้นะน้องผมก็เพิ่งรู้เองอะ <laughs> ถ้าคนอยู่แถวฝั่งนี้เนี่ยน่าจะรู้อยู่แต่เราอยู่อีกฝั่งนึงไง แล้วก็ร้านที่ขายแบบนี้มันไม่ค่อยมี ในเชียงตุงเรานะ หรือว่ามีแต่เราไม่รู้จัก <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะไม่มีนะถ้าที่แบบ เคยเห็นมา อร่อย ไงล่ะคะ สวยไหม
ฮะ
สวยไหม
อ๋อสวยมาก
คนไม่ต้องไปดูวิว
อ๋อ สวยมาก
สวยเกิน <laughs> อ๋อตามกระแสจนอิ่มนะคะ อร่อยแต่ ถ้าแบบเรากินที่นี่แล้วแบบ ติดใจอร่อยนะ เราต้องลองไปกินที่อีสานดูแล้วเนาะ มันจะอร่อยแบบขนาดไหนนะเพราะว่าเป็นที่ที่แบบ ซอยจุเลยเนาะ
ใช่
อีสานอะที่นั่นก็คือ กินซอยจุกันแบบ
ไหม
เป็นกันทุกคนนะแต่ว่าฝั่งนี้เขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ไง
ใช่
แล้วก็ถ้าแบบ เป็นคนที่แบบ รู้สึกว่าเป็นสาวที่แกร่งมากเลยนะคะที่กินซอยจุได้ เพราะปกติก็เพื่อนๆอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยกล้ากินไม่กล้ากินเลยนะคะ
ไม่กินเลย
อร่อยค่ะมาลองชิมที่เชียงตุงดูพี่น้องอีสานนะคะมาลองชิมที่เชียงตุงดูว่าอาจจะอร่อย น่าแบบอร่อยขนาดไหนเหมือนกันไหมนะคะ
เหมือนกัน อ่า
อร่อยนะน้องว่า อันนี้ก็คือเราอิ่มแล้วเราจะลองไปจ่ายดูราคาเท่าไหร่ นี่
คำนวณเป็นเงินไทย
ทั้งหมดจำนวน เท่าไหร่นะคะ ง่วงนอนเลยอะเพราะว่าบรรยากาศมัน
อิ่มแล้ว
ลมแล้วอีกอย่างก็คือแบบอิ่มด้วยท้องตึงหนังตาหย่อนนะคะ โอ้ ที่บ้านด้วยมั้ง วันนี้หมดไป ประมาณ500 บาทอะทุกคนก็กินกันหลายคนเนาะถือว่าคุ้มนะเมนูก็คือแบบหลายเมนูเลยอะ5 เมนูเปล่า ลาบดิบ ลาบสุกต้มขม แล้วก็ ซอยจุ แล้วก็ซอยจุเนี่ย อันดิบอันสุกอีกเนาะ40,000เอาก็โอเคนะ ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะใครที่มาเชียงตุงอยากลองมาชิมก็มาชิมกันได้นะ อร่อยมากเลยเต็มอิ่มมากเลย <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้ก็ตามกระแสค่ะ <laughs> ก็คือจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ